สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูดีกับพี่มอสแล้วก็น้องมัดเราจะมากินหมูกระทะกันค่ะ วันนี้แต่งตัวมาแบบชิลมากเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งมานัดกันเมื่อ จะมานี่เองค่ะ เมื่อตอนเย็นนี่เองค่ะ เพราะว่า ไม่คิดว่าจะมากันวันนี้ แต่ว่าเพราะว่าหิวมากก็เลยว่าจะมากินหมูกระทะกัน ให้มันร้อนๆฉ่ำๆมันแตกปุ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เราไม่ได้กินหมูกระทะกันมานานมากๆแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า เราไปกินแต่หมูจุ่มกันค่ะ ส่วนหมูจุ่มก็ช่วงนี้ห่างหายกันไปนานมากแล้ว ไม่ได้กินมา1 เดือนแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วที่บ้านเรากินหมูจุ่มหมูกระทะกันนี่แบบชอบกินกันเยอะมากๆ แล้วก็ชอบกินกันบ่อยๆนะคะ ให้รางวัลตัวเองค่ะ เดือนละ1 ครั้งถึง2 ครั้งนี่จะไม่เคยพลาดเลยค่ะ เพราะว่าทำงานหนักกันทุกคนเลยค่ะ ไปเช้าเย็นกลับ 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 วนๆกันไปอย่างนี้ค่ะ เราต้องหาความสุขให้กับตัวเองและครอบครัวของพวกเรานะคะทุกคน แต่ว่าการที่มีความสุขคือการกินค่ะ เพราะว่าพวกเราคือชอบกินกันมากๆเลยค่ะ รอบนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อกำลังลดความอ้วนค่ะ ตอนนี้คุณพ่อออกกำลังกายทุกวันเลยไปฟิตเนสที่ในหมู่บ้านของเราคือมี ที่ฟิตเนสให้ฟรีด้วยนะคะ เป็นแบบ สวัสดิการของหมู่บ้านค่ะ เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ไปออกกำลังกายทุกเย็นทุกเย็นเลยค่ะ แล้วคุณพ่อก็ช่วงนี้จะกินแต่ไข่กับผักต้มนะคะ จะไม่กินไขมันอะไรเลยค่ะ ปกตินี่จะมากินหมูจุ่มกัน เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ชอบกินหมูจุ่มมากกว่าหมูกระทะนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะเป็น หมูกระทะค่ะ
ตกกระทะหรือเปล่าลูก
เพราะว่ามีแต่วัยรุ่นนะคะ
ไม่เอามันลงก่อนนะคุณนาย ก็ติดกระทะหมดเลยสิคะ
โอ้ยวิวสวยอะที่รัก มันเลิศมากเลยอะ <laughs> โอ้สวยมากสวยมากสวยมาก
อะไร
ถึงมือเราสามคนจ้า
ขาย
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยคนหล่อที่แล้วก็
ตอนที่ไปตักกันนะไม่ได้เอามาลงให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าหิวมากค่ะมัวแต่แบบไปตักแล้วก็เอามาย่างกินเลยค่ะทุกคน ก็เลยมีวิดีโอแค่นี้นะคะ
นี่ขนาดเขาไม่แต่งอะไรเลยเนาะสวยจังเลย
นี่ถ้าแต่งนี่เป็นนางฟ้า
เป็นนางเอกเกาหลีเลยอะ
นางเอกเกาหลีอะ
<laughs> ถ่ายไปถ่ายมาเดินชนเสาไฟฟ้านะ ดู ตลาดเปียว โอ้ย อะไร ตลาดเปียว